โอเคครับผม วันนี้เราก็จะมาสอนจูนรถคันใหม่กันนะครับผม คันนี้ก็เพิ่งเข้ามานะ ก็แต่งเป็นเครื่องเดิมเกมนะ ก็จะมีอยู่2สูตรก็ดูกันดีๆนะครับผม การขับขี่สำคัญมากๆนะครับ
Let the darkness take control.
โอเคครับผม วันนี้ก็มาพบกับผมช่อง FRAMEJIE CH นะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนจูนรถ Mazda MX-5 นะครับผม คันนี้ก็จะอยู่คันที่ 66 นะครับ น้ำหนักก็จะอยู่ที่ 940 เลยนะครับผม คันนี้ก็น้ำหนักเบามากๆเลยนะครับ ก็เป็นรถคันใหม่เพิ่งเข้ามานะ วันนี้เราก็จะมาสอนจูนเป็นเครื่อง 50,000 นะครับ เครื่องเดิมเกมเลยเต็มที่ใส่สุดเลย แล้วก็เทอร์โบ 200,000 นะ ล้อยางก็ใช้เป็นยางสปอร์ตนะครับ
Okay.
อันที่ 3 แล้วก็พวกเนี้ยเราก็ซื้อให้หมดเลยนะครับผม ซื้อหมดแล้วก็จะได้ 628 HP นะครับ 775 NM ประมาณนี้ คันนี้ก็โคตรเฟี้ยวเลยนะ
Okay.
มันแรงพอน้ำหนักรถมันเบานะครับ ก็ถ้าทำสเต็ปนี่โคตรแรงเลยนะ แต่ก่อนที่เราจะไปดูสูตรเกียร์กันเนี่ยเราก็ไปดูการขับขี่กันก่อนเลย โอเคครับผม อันดับแรกก็ตั้งขับเคลื่อน 4 ล้อเลยนะครับ ก็รันนี้ก็จะเป็นการขับแบบง่ายที่สุดนะครับผม ก็กดคันเร่งอย่างเดียวเลย มันก็จะออกประมาณนี้เลย มันออกตัวไม่ค่อยดีนะ เพราะว่าออกตัวดีๆ มันก็ต้องประมาณ 6,000 รอบ 7,000 รอบนะครับ เราต้องเบิ้ลคันเร่งเองนะ ถ้าอยากออกตัวดี อันนี้ก็จะวิ่งประมาณนี้ 9 วิจุด61 นะครับ คันข้างๆก็สูตรเดียวกันรุ่นเดียวกันวิ่ง 9 วิจุด60 ขับเกียร์ดีเหมือนกัน แล้วก็มาดูรันต่อไป รันนี้ก็จะเป็นการใส่เกียร์เองนะครับผม ดึงมาใส่เกียร์เอง สับเกียร์ เราต้องออกตัวรอบประมาณ 6,000 7,000 รอบแบบนี้นะ แล้วเราก็สับเกียร์ไปที่ 6,800 6,900 รอบ นั่นน่ะ เห็นไหม มันก่อนจะถึงเลข7อ่ะเราก็สับเกียร์ได้เลย มันก็จะวิ่งประมาณนี้เลย 9 วิจุด49 นะครับ คันข้างๆก็วิ่ง 9 วิจุด57 นะครับ ขับเกียร์ดีเหมือนกัน ก็วิ่งประมาณนี้ใส่เกียร์เอง ขับเร็วกว่าเด้อ แล้วก็มาดูการกดสลับกันดีกว่า รันนี้ก็จะเป็นการกดสลับ สูตรกดสลับก็แยกมาอีกสูตรหนึ่งนะครับ รันนี้ก็ออกตัวมันล้อฟรีเยอะเกินไปมั้ง มันก็เลยวิ่งได้เวลาแบบยังไม่ดีที่สุด มันก็วิ่งประมาณนี้เลย 7 วิจุด13 นะครับ 7 วิจุด13 คันข้างๆก็ขับเกียร์ดีอย่างเดียววิ่ง Auto click ก็ตั้งไว้ต่ำสุด1กับ1นะครับผม แล้วก็มาดู run ต่อไป run นี้ก็จะเป็นการกดสลับนะครับ เราก็ไม่ได้ burn ยางเหมือนกันนะ เพราะว่า burn ยางไปมันก็เหมือนไม่ค่อยมีผลนะครับ run นี้มันจะออกตัวดีมากๆนะครับผม ก็ดูกันดีๆ มันออกตัวดีมั้ง มันก็เลยเวลาเร็วกว่า run เมื่อกี้นี้ run นี้ก็วิ่งประมาณนี้เลย7วิจุด08นะครับผม7วิจุด0น่ะ โคตรเร็วอ่ะ auto click เราก็ตั้งไว้ต่ำสุดเลย1กับ1นะครับผม ประมาณนี้ แล้วก็สนามไฮเวย์ก็ขับแบบใส่เกียร์เองนะครับ อันนี้ เบิ้ลรอบออกตัวดีๆ ดูดีๆนะ ปานแบบนี้เลย แล้วก็สับเกียร์เองนะครับ สับเกียร์ 6,600 ถึง 6,900 อ่ะ มันก็อยู่ที่จังหวะเหมือนกันต้องค้นหากันเอง มันก็จะวิ่งประมาณนี้เลย 10วิจุด21นะครับ คันข้างๆก็ใส่เกียร์ดี กดคันเร่งอย่างเดียวก็ 10วิจุด27 แล้วก็มาดูการขับขี่แบบกดสลับกันดีกว่านะครับผม อันนี้ก็ไม่ได้ burn ยางเหมือนกันนะ เราก็กดสลับไปเลยนะครับผม นี่ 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 มันก็ออกตัวไม่รู้ว่าดีหรือเปล่า แต่อันนี้ก็อัดคลิปมาประมาณรอบ2รอบเอง run นี้มันเวลาดีที่สุดก็เอา run นี้มาให้ดูนะครับ ก็วิ่ง6 7วิจุด67นะครับผม auto click ก็ตั้งไว้ต่ำสุด1กับ1เลย แล้วก็การขับดันโลนะครับ สูตรนี้ก็จะเป็นสูตรกดสลับ เฮ้ย สูตรขับปกตินะครับ สูตรขับปกติใส่เกียร์เองแบบเมื่อกี้นี้เลย เราออกไปแล้วเราก็เข้าไปกดโหมด drift นะครับ พอโหมด drift ปั๊บเราก็ดึงมาใส่เกียร์เอง ตอนนี้ก็เกียร์6แล้วนะ แล้วก็สับเกียร์7ไปแล้วนะครับ ประมาณนี้ คันนี้ก็จะเป็นสูตรแบบขับปกติแล้วก็เอาไว้ขับกดสลับดันโลด้วยนะครับ สูตรขับปกติอะเอาไว้ขับกดสลับดันโลด้วย ก็ประมาณนี้แหละ รถมันท้ายน่าจะไม่เดินนะ <laughs> อันนี้มันก็จะนานๆหน่อยนะครับ เพราะว่ารถมันไม่ค่อยแรงนะครับผม ก็เร็วเดียวกันเลย ขับให้ดูแบบสดๆเลย โอ้โห 400อ่ะ มันก็สุดแค่นี้แหละ 400 406 407 นะ สุดถนนละ 407 ก็ได้ประมาณนี้ เดี๋ยวมาดูป้ายไฟดีกว่า ป้ายไฟก็วิ่งประมาณนี้เลย 396 นะครับผม แล้วก็การกดสลับดันโลนะครับ ก็สูตรเดียวกับขับปกติเลย นี่เลย รถโคตรสวยคันใหม่ โอเคครับผมออกไปแล้วก็กดสลับกันรัวๆเลยนะครับผม มันก็จะวิ่งประมาณนี้เลย 480 บวกบวกเลยนะ 480 บวกบวกเลยอะ โคตรเร็วอะ แล้วก็มาดูป้ายไฟกันเลยดีกว่า ป้ายไฟก็จะวิ่งประมาณนี้เลยนะครับผม 473 นะครับ 473 auto click ก็ตั้งต่ำสุด 1 กับ 1 เด้อ โอเคครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับ หน้าใหม่ก็วิ่งไปที่ 480 บวกบวกเลยนะครับผม กดสลับมาเมื่อกี้นี้ ก็โคตรเฟี้ยวเลยนะ ก่อนที่เราจะไปดูสูตรเกียร์กันเนี่ย แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเด้อ โอเคครับผม ถ้ากดกันแล้วก็ไปดูสูตรเกียร์กันเลย สูตรเกียร์ก็ประมาณนี้นะครับ สูตรเกียร์นี้ก็จะเป็นสูตรเกียร์การขับปกติ หรือว่ากดสลับดันโลนะครับผม ก็ใช้ได้ทั้ง2แบบเลย สูตรนี้ก็ประมาณนี้ ขับปกติสนามเรซซิ่งถ้าออกตัวดีๆเนี่ยวิ่งแน่นอน 9.5 วิเลยนะ ผมวิ่งได้ 9.49 นะ ก็ประมาณนี้ 9.5 9.6 นะครับ แล้วก็อีกสูตรหนึ่งนะครับที่เราใช้กดสลับกันนะครับผม กดสลับที่มันแรงๆเลยนะ กดสลับแข่งทางสั้นที่มันแรงๆเลย มันก็จะปรับอันบนสุดลงมาอยู่ที่ 2.93 นะครับผม แล้วก็กดสลับให้เร็วๆนะครับ วิ่งได้แน่นอนนะครับผม 7.0 วิ 7.1 วิ ประมาณนี้เลย ไม่หนีหายเลย แต่ว่าบางครั้งมันก็ออกตัวไม่ค่อยได้ มันก็ 7.2 7.3 บ้างนะครับ บางครั้ง สูตรเกียร์ก็ประมาณนี้ แล้วก็ช่วงล่างไม่มีอะไรมากก็แต่งตามใจชอบเลยครับผม ประมาณนี้เลย แล้วก็อันนี้ก็กดรีเซ็ตไป ประมาณนี้ครับผม คันนี้รถคันใหม่ รถคลิปต่อไปก็น่าจะเป็น Porsche นะครับ รถคันใหม่เหมือนกัน โอเคครับผม คลิปนี้ก็ไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีครับ
ใครสนใจซื้อรถหรือซื้อเงิน ทักเฟซส่วนตัวมาหาผมได้เลยนะครับ ลิงก์เฟซผมอยู่ใต้คลิปนะครับ
ขอบคุณมากครับที่ดูคลิปผมจนจบ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ